บอกหน่อไม้เห็นบ่นี่เห็นบ่ ยัง
ไม่คันเหรอพี่แป้ง
บ่ครับบ่คันครับ
คัน
ฮ้อนแม่นบ่น่ะฮ้อนแม่นบ่ ฮ้อนพี่มานั่งพี่ มานั่งพี่เร็ว
น้ำ
มานั่งพี่
น้ำ
สิแกงหน่อไม้กินมื้อแลง
และหมู
ฮะ
หมู
หมู หมูหยัง
หมูที่พี่แป้ง
โอ้
ทำให้ดูใช่ไหม หมูอะไร
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ บอกหน่อไม้คือเก่าครับเราสิแกงหน่อไม้มื้อแลง <laughs> นายแบบคนเหงื่อแตกไปแล้ว นี่คือกันบ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ ฮะ เป็นหยังคือบ่ได้ไปโรงเรียนครูอำลา แม่นบ่ ความดื้อ นี่ซื้อขนมอย่างเดียวซื้อเบิดมื้อขนมเนาะแม่นบ่
ซื้อแต่ของเล่น
บอกให้ไปซื้อ ไปซื้อเอง
เราไม่ได้ซื้อของเล่นทุกวัน
กินเป็นบ่แกงหน่อไม้
ด้วย
กินเป็นบ่แกงหน่อไม้
บอ
กินเป็นบ่
อ่ะยำยำยำ
บ่แกงหน่อไม้กินเป็นบ่
บอ เอามา เอามา
มันกินดิบบ่ได้มันต้องต้มก่อน
กินเปลือกก็ได้
บ่กินเปลือกบ่ได้บ่แม่น กินบ่ได้มันสิกินดิบได้เนาะบ่บาป กินดิบกับ มีแต่สร้างแล้วไปกินดิบ สร้างแล้วกินดิบเด้อ
เล่นเกม
มื้อไปโรงเรียนบ่นี่
บอ
ไปโรงเรียนบ่มื้อ
บอ
ฮะ
บอ เป็นไข้
เป็นไข้จักมื้อคือบ่ได้ไป
บ่ฮู้
100 มื้อ
<laughs> คุณครูละม่วนแล้วเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
ม่วนดี อยู่บ้านม่วนดี
แม่นบ่ เอออยู่บ้านม่วนแล้วอยู่บ้านน่ะ
อยู่โรงเรียนก็ม่วน
เขาร้านขายเบิดมื้อคือม่วนแล้วเว้ยอยู่บ้าน แม่นบ่
อยู่ที่นี้เขาคอน
โอ้บักนาวตัวน้อยๆคือดกแต่ว่าพี่
เอาแล้วเนาะอันนี้เนาะ
กิน
ได้เหลี่ยมม่วงๆ
อยากกิน
บายเกจอยบายเก